มาสวัสดีมา เหมือนแหละ
งงอะไรคะงงอะไรคะ
สวัสดีป๋ากิ๊กค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
พี่ๆเลยคะเขาไหว้คุณเป็นอาม่าแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
มา รู้แล้วว่าร้อนเงิน
เห็นตัวเองตอนรับราชการแล้วใช่ไหมครับ
คุณเห็นยังครับ คุณเข้าใจยังครับ คุณเชียร์ครับ
เหมือนไหมคะ
เหมือนไหมคะเหมือนไหมคะ
เหมือนไม่ใช่เหมือนฉันนะเหมือนมาม่า โอ๊ย ขอทิชชู่หน่อยป้าขอทิชชู่หน่อยน้ำตาไหล
เอาทิชชู่มา
โอ้หนัก
คุณที่กำพรคุณดูตัวคุณเองไว้ เป็นไงเป็นไงชอบไหมชอบไหม
บางทีก็หดหู่นิดหน่อยค่ะ
พอดูทำไม
หดหู่อะไร
ไม่ก็พี่เชียร์บอกว่าเหมือนหม่าม้าพี่เชียร์ก็เลยแบบหรือว่าหนูดู โตไปหรือเปล่าคะ
เล่นน่าสงสาร
คุณเคยอยู่ค่ายเดียวกับพวกผมหรือเปล่าเนี่ยสี่คนเนี่ย
ค่ายมวยเหรอคะ
ค่าย
มวยเหรอฮะ
ค่ายมวยไม่ใช่
ค่ายมวยเหรอฮะ
สังกัด
สังกัด
ไม่ได้อยู่ค่ะ
เคยอยู่ศรีธัญญาไหมครับ
<laughs>
สติแตกแล้วสติแตกแล้ว
คุณแฟนคุณนี่พอเขาคุยเลยคุณต้องเก็บอาการสิคุณต้องเก็บอาการสิ คือตอนสมัยเชียร์เด็กๆนี่เด็กผู้ชายไม่กล้าเข้าใกล้เชียร์เลยเหรอ
แบบถ้าเขาเล่นมาหมุนอยู่เห็นเชียร์ปุ๊บเขาจะลุกปั๊บเลยค่ะ
จริงป่ะเนี่ยเธอ
จริงแต่ว่าอย่างไม้กระดกเงี้ยค่ะเขาก็ลุกนะคะเชียร์ก็เลยต้องเล่นคนเดียว
อ้าว
ไม่รู้จะกระดกกับใครเหมือนกัน
กระดกทีละข้าง
ไม้กระดกเล่นคนเดียวได้ไงเรา
เล่นฝั่งนี้แล้วก็ไปเล่นอีกฝั่งนึง เดี๋ยวตีผมยุบเลย
ไนกี้ค่ะไนกี้ตัวสูงนะคะแย่งนมเพื่อนกินเหรอคะตอนเด็ก
โอ้ นี่โอ้ยโอ้ย
น้ำก็ดูดีนะคะ สูงเหมือนกันเลยกินนมควายหรือเปล่าคะเนี่ย
แซวผมว่าผมกินนมควาย
แล้วอยากเล่นกับไนกี้ไหมคะ
ไม่อยากค่ะ
แรงมาก
ไอ้พ่ออย่าห้าม
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยทำไม
ไม่ไหวเลย
ทำไมไม่อยากเล่นกับไนกี้
โอ้โหหัวเราะ โอ้โหถ้าหัวเราะอย่างนี้ผมก็ไม่อยากได้คุณหรอก โอ้